คลิปที่ 7 ต่อครับ คลิปที่ 7 ของเที่ยวที่ 2 ของการขนปลาเจ็ดมาลงครับ ครับ นี่ครับปลาเจ็ดนี่สำหรับแมตช์นี่คือสิเอาลงส่ำนี่ครับ ก่อนสิลงปลาแมตช์โอเพ่นครับ ก่อนสิลงปลาแมตช์โอเพ่น ผมก็ไปขนปลายี่สกนวลจันทร์ไซส์ 2 โลกว่า 3 โลกว่ามาคันรถหนึ่งคือกันครับ ครับ ของน้อยก็ลงหลายครับ ของใหญ่ก็ลงเยอะครับ แต่ว่าน้ำนี่ติครับ หาใส่เรามาเติมครับ เขื่อนอุบลรัตน์เพิ่นบ่ปล่อยมาให้ครับ ปล่อยมาปั๊บ ผมปาปะอ้วนครับ เฮ็ดเรื่องขอกรมชลประทาน ตั้งเครื่องสูบน้ำ สูบเลยครับ งบประมาณครับ ครับ งบประมาณนี่ผมสิเอาปลา เอ้ย เอาถังแดงนี่แหละครับ ถัง 200 ลิตรนี่ ไปซื้อน้ำมันมาเตรียมไว้จักห้าหกถังครับ ตั้งสูบบึ้ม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 เลย จักมื้อก็ซ่างครับ ให้มันเต็มนี่ครับ ครับ อันสิเฮ็ดอิหยังสักอย่างนี่ต้องเฮ็ดให้ถึงครับ ครับ
เครื่อง 8 นิ้ว
เฮ็ดบ่ถึงอย่าเฮ็ดครับ ขี้คร้าน เสียเวลา ครับ ตั้งเคียงใหญ่ๆ สูบบึ้ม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  ห้วย จักเดือนหนึ่งก็สิบ่ขึ้นหลายเติบอยู่บ่ครับ ครับ ผมการสูบจังกะจีน ผมก็สูบทีละอาทิตย์ครับ แต่ว่าอันนี้น้ำบกหลายครับ อันเพิ่นกล้าปล่อยน้ำมาเป็นเดือนนี่ ผมสิสูบสองเครื่องครับ เครื่องหนึ่งสูบยามเว็น เครื่องหนึ่งสูบยามคืนครับ สูบจักเดือนหนึ่งนี่ ห้วย น้ำก็สิเพิ่มอยู่ตัวครับ แต่คือต่อเถอะครับ น้ำฝนเทวดาผิดกันครับ บ่ปล่อยมา ทำให้มนุษย์จีเหม็นนี่เดือดร้อนเสียเหลือเกินครับ เพราะว่ามนุษย์จีเหม็นเคี่ยวเข็ญเทวดา เทวดาก็ผิดกันได้บ้าง
โอ้ ปวดหลังหมดละ
ครับ เทวดาบอกว่า ครับ เทวดาบอกว่า ให้เอาไปตกใส่ชาวไร่ชาวนาว่าซั่น เทวดาไอ้หนึ่งเล็งเห็นใบไร่ใบนา บัดไปตกอยู่ในเมืองครับ มันบ่ตกอยู่ในเมืองได้ ใบไร่ใบนา ธ.ก.ส. ยึดไปหมดครับ ธ.ก.ส. ก็บ่ได้ตั้งธนาคารอยู่กลางท่งไร่ท่งนาครับ ไปตั้งอยู่ในเมืองครับ ฝนก็ไปตกอยู่ในเมือง อยู่นา อยู่สาปลาหนองบัวน้อย บ่อเงินแสนก็บ่มาตกใส่ครับ น้ำก็บ่มีแล้ว อีพ่อ แห้งแล้งครับบาดนี้ เดือดร้อนฮอดเทวดา ครับ เทวดาตาถั่ว มองเห็นโฉนดอยู่พุ้น อยู่ ธ.ก.ส. ไปนำไปห้ำอยู่พุ้น ธ.ก.ส. ครับ โอ้ มีแต่บักเต็มเต็ม เก่งตลอดครับ ครับ คลิปที่ 7 แล้วนะครับ คลิปที่ 7 ซุ่มใดมันเจ็ดออกครับ ซุ่มมันตาย ซุ่มน้อยๆ ครับ เก็บขึ้นมาเลย เอาไปคืนเพิ่น เอาไปให้เพิ่นเฮ็ดปลาแดกครับ ไปอ้วนบ่มีเวลาเฮ็ดดอก เหลือแต่น้อยมาเอาเงิน จั่งค่อยเอาปลาตายคืนไปเพิ่นเฮ็ดปลาแดก บอกเพิ่นมาเลย มาเอาเลย
จำได้บ่ จำแม่น
ปลานิล ปลานิล
จำแม่นนั่นว่านั่น
แม่นอันเก่า อัน บ่แม่นอันเที่ยวแรกเด้ บ่แม่นอันเที่ยวตั้งแต่ปีกายเด้
ต้องหันกับปีกาย
เอาครับ คลิปที่ 7 ผ่านไปครับ ต่อไปครับเป็นคลิป จั่งสิแม่นคลิปที่ 8 ครับ อดสาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่ามันเอาลงหลายอีหลีครับ